สบายดีพี่น้อง ยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย มากับแม่อึ่งคือเก่าพี่น้อง สิพาแม่อึ่งไปถิ่มแขวทางใดแล้วมื้อนี้ ผีเห็ดจับ <laughs>
ผีเห็ดจับเผื่อมาฮอด
อันนี้อยู่ห้วยโมงพี่น้องเอ้ย เพื่อย่างมาฮอดอร่อยเบิดล่ะ เห็นมันงามก็เลยเปิดกล้องให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพี่น้องเอ้ย แต่เห็ดนำบ่ทันได้พอดอกดอก ย่างมาเข้าดอนหนึ่งพี่น้องเอ้ย วังหยังก็ยาวนี่
เจ้าเอิ้นวังถ้ำ
วังถ้ำ แหล่งท่องเที่ยวบ้านนาโมงพี่น้องเอ้ย ปุ้ย ถ้ำอีหลีลอเนาะ แนมเข้าไปจักโตอีหยังลายๆ นะ หึ เป็นตาย่านแท้ยาว หาแนมเข้าไปน่ะ อุ้ย อีหยัง มาหากินไกลถิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เคยไปแต่ห้วยปลาแดก มื้อนี้มาห้วยโมง วังถ้ำพี่น้องเอ้ย เราเบิ่งเราชมเด้อพี่น้องเด้อ จักสิได้หยังมื้อนี้ มากับแม่มานพี่น้องเอ้ย กับน้องสลาย นี่ มาไกลเติบ
ย่างเซาหอบ เพื่อฮอดจน
เขี่ยมาเลย
ลม ฝากช่องป้าวาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ ช่องป้าวาพี่น้องเอ้ย
พิมพ์เข้าไปภาษาไทยเด้อพี่น้องเด้อ
สิบ่เป็นติเสิงมึงภาษาฝรั่ง
ขอขอบคุณล่วงหน้า
อันนี้นี่แหละว่าเขาเก็บเห็ด
จักแล้ว เฮาบ่เคย
เสิงได้เดี๋ยวนี้มันคือไกลแท้
บ้าน
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลอย ติดตามตอนต่อไปพี่น้อง น้องสลายเอ้ย
สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง
เก่งขนาดว่านี่ก็ไปดำนา เจ๊ดำก็จนมืด ได้วันเท่าไหร่ลูก
300
โธ่ คุ้มค่าดีพี่น้องเอ้ย น้องสลาย พี่น้อง เห็ดอะไรเนี่ย คิดว่าเห็ดปวกดีใจหมดเลย โพดโพ บัดเห็ดกินเลยคือบ่ออก พูน เป็นป่าอยู่พี่น้อง คืออีหลีเนาะ คือเห็ดโปกอีหลี สบายดีอีกรอบพี่น้องเอ้ย ไปหาเห็ดก็บ่ได้เห็ด บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย เลาะไปจนคาลากับสาวว่า น้องสลาย มาโลกาบ่าวบอยพี่น้อง ส่วนลูกชายไปซอยเจ๊ดำ วานนี่ดำนาเจ๊ดำ ให้ลูกชายมาก่อนตอนเช้า เฮาก็ไปธุระพี่น้องเอ้ย ดำจน 6 โมงครึ่ง 6 โมงแลงนะพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย
พี่น้องเอ้ย
ผีบ่ย่านผีหลอกเลย
สบายดีพี่น้อง
ย่านอยู่เฮ้ย จะได้แล้วทีมงานมันขาดแต่ละมื้อ
<laughs> เฮ้ยจ่อยเป็นจังได๋เฮ้ย
ใครอยู่กลางง่ายเข้าไปเนาะ
อ้าวครับพี่น้อง
ขาดทีม เขาหายไปใส่ไปเลย
แล้วเขาหานะ
เฮ้ยประกาศหาเฮ้ยประกาศหา
ประกาศหาทีมงานเด้อเฮ้ย
ประกาศหาทีมงานเลยนะพี่น้อง
เว้าต่อเฮ้ยอยู่ใต้ทางใดหมด
ฮะ
อยู่ตามทางในพี่น้องทีมงานเนาะ
เอา
ปาดหามันก่อนนะอย่าไปเห็ดนะ
ไปหากันวัด นี่มีอยู่พี่
สิลงไปดำพี่น้องพากันลกห้าวเกาลกประมาณได้จังมัด
ทำหน้าเลยนะ
ของไป เด้พี่น้องเขตลกตั้งแต่พี่สอดพี่
เจ้า
เฮาไปหาเฮ็ดจังว่าพี่น้องไปกับสว่าหั่นแหละเป็นบ้าเฮ็ดผีเฮ็ดจับไปบ่ได้เฮ็ด
ว่า
บ่ท้อฮะนั่น
กูอยู่กะ
สาวปุ๋ยว่าอันหัวเทียงว่าซั่น ฮะ ออกเมื่อเว้ยนึกว่ารถไฟเข้ามา ลูกสาวสาวจ่อยก็มานอนเผาอยู่ สาวจ่อยกับน้องเยี่ยมเป็นผู้มัด
ฟังเบิ่งช่วงบ่ายเด้อทีมงาน
มัดแล้วน้องเยี่ยมไปลกต่อ น้องเยี่ยมน้องมอดคนขยัน มานอนพี่หลายคืนละบ่ จะคืนละเยี่ยม3 คืนแหละ โอ้
ถ้ามาเลยวันประหัส
บอกคือพ่อตัวได้เห็นเห็ดปวกบกเมียนตื่นมาสิไปเอาว่ะสัน
วันยังว่าดำ
<laughs> โอ้
นี่มาวันศุกร์
น้องดีแท็กกับมาดำสามตะกะสอย่เจดำบ่แม่นขวมไปดำหน้า
แม ถ้ามามือวันประหัส
ผักหวยบ่ ดำหน้าผักหวยน้ำเจตวนบ่
วันศุกร์ก็มือต่อมาเอาให้กระไหลละติ้ง
ช่วย
นี่วันพฤหัสนะ
หาดำได้จักมือละเยี่ยมทงหน้าบ่าวบอยนี่เยี่ยม
วันพฤหัสนะสู้ไปดำหน้าบ้านน้ำบ่อสู้กุโลกะ
บ่แม่นเออ
เอา
มือ
อย่าเที่ยง
วันพุธถ้าไปทำนามือนั่นวันพุธ เอาให้กระจื้อแล้ววุ
นี่ว่า วันพุธนะวันชินมันเป็นเฮ้ย เนาะ
บ่จื้อบ่จื้อ
แอนออกใหม่คำหนึ่งเนี่ยเต้งนะป้ากุกฮะ
เจ้าลกนะวันพุธ
เฮ้ยไปจะไปโลกาวันชินดับ
คำหนึ่งคารุกะวันคำหนึ่ง
กูลกคำหนึ่งวันประหัสพอกูลงไปปากกูแหกเนี่ย
เออ
มึงน่ะมาวันศุกร์
แม่นซะบ่
เว้ย เพิ่นว่าเพิ่น
<laughs>
มานอนแต่วันประหัส
มีวันยังค่ะ
มื้อวันพุธ
วันพุธ
แยกกันพี่น้องเอ้ยแยกกันไปซอยเฮาก็ใกล้สีดำเลยพี่น้องสิหาคนงานไปโลกากันเพราะว่ากะกันนี่แหละนี่แหละพ่อเป็นกันนี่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 
ผู้ดีผู้ดีลกหมวนนะพี่น้องทำ
ทางนี้โลกมวนพี่น้องเอ้ยสิถามันใหญ่กะคนงานผัดสีดำพร้อมกันเด้บาทนี่
เออ
น้ำเฮาพอเต็มให้หน้าอยู่พี่น้องเอ้ยก็เลยบางคนผัดมีกะผัดบ่มีน้ำเนาะเพราะว่าหน้าโคกเด้
ผู้ดีสองสามสองสามอัน
โลกม่วนอันนี้พี่น้อง โลกม่วนม่วน
คุณพี่น้องเอ้ยสิบตาเลย ลกลกกลาง
ผู้ฮามานะฮะโลกตะว่างนะพี่น้องมาหอดพี่ พี่ โอ้ มันลกง่ายพี่น้อง ผัดก้าลกง่ายทีมงานก็หายเนาะผัดก้าลกยากก็พอดีกันอยู่
ก็ใช่อยู่
ใครอยู่ทำมาซอย
แต่แม่นกล้าลกเนี่ยก็มีแต่สองสามคนพอเอง
โอ้ย หายพี่น้องเอ้ยหายแค่หน้า
จะมาเลือกกันอยู่
ให้กล้าลกกันยากเนาะทีมงานมา กล้าลกพอละ ทีมงานหายเหมือนเอา
ผัวโตก็หายมันบ่เฮ้ย
หายไป
อย่างอนแล้วกับผัวน่ะ
ฮะ
อย่างอนแล้ว
มันโทรมาคืน
โทรมาเมื่อคืนนี่ โทรมาแล้วเป็นในรายการ
โทรไป แปลงตู้ซะเนาะ ตู้หยัง ตู้เสื้อผ้าซะ
แปลงตู้เสื้อผ้า
ตู้
<coughs> นี่เขาเป็นตากล้องกันพี่น้อง น้องกระทินกันมาเล่นนะน้องมินนี่พุ้น อยู่กระตุบน้อยพุ้น
ตู้เนาะ
อันกะในสุเพิ่นลกมื้อเช้าเนี่ยจ้ะ เพราะว่าตื่นนอนมาก็มาลกโลดให้เด้ กับนายจุกน้องมอดหัน
ตอนหน้าพอดี
แบบบ่มีหญ้าเลยแหละพี่น้องเอ้ย ดูสิ ดูสวยกันนี่จังว่ากะคักๆแท้ๆพี่น้องเอ้ย เฮากะซ้ำนี่แหละ เฮากะสิประมาณมื้ออื่นมื้อเฮ้ยแหละพี่น้องเอ้ย ก็สิจัดการเพิ่น
ก็ยากเนาะ
หาเห็ดก็ไปไกลถิ่น อู้ บ่เคยไปก็ไป ขนลุกพี่น้องเอ้ย ไปบ้านห้างที่สว่างพุ้น อุ้ย ไปบ้านห้างนะเว้ยเบ้อ ขนลุกแล้ว ขนลุกเงียกๆ เลยไปเขี่ยเห็ดอะกะ เขี่ยผู้เดียวเนาะ นางว่ากับนางสลายก็ไปป่า เขี่ยผู้เดียวกวนๆมาแต่เอาเห็ดหน้างัว เงยมาบ่เห็นคาละห้องหาว่า ว่าก็บ่คาน สุดเสียงบัดนี้ อีว่า ว้า กูตายพุ้น อ้าว ไปก็เบิ่นกู
ลิ้วแล้วบ่
ลิ้วแล้วทางนี้ก็ได้ ขนลุกเว้ย ไปไกลหลาย
บ่เคยไป
บ่เคยไปจักเทื่อเด้ พอแต่เกิดมาก็เห็น เออ เคยได้ยินแต่ว่าบ้านห้าง บ้านห้าง ไปมื้อนี้ก็เลย จัดหนักจัดเต็มไปให้ปบปิงพี่น้องเอ้ย ขวมหวยปิงไหลไปโทได้โต
ประธานบ้านนั่นที่สว่างอยู่บ่
เออ ขวมหวยไปปิงจะปิงไหล ป้อนเสียมลงจับหมากเสียมขึ้นมาปิงนะพี่น้องเอ้ย โผล่มันหลาย คิดดีแต่บ่ได้ถ่ายคลิป ยังว่าถ่ายแต่ตอนไปฮอดนั่นแหละ
เออ ไปแจกน้ำ
พอดเกิบจ้อนสินขึ้น ขวมหวย พาแม่ม่านแล่นอยู่แถวหวยนี่
ปิ
ปบปิง ปิงหลาย
เป็นเข็ม
บ่ได้เข็มจักดีนะจ้อย โอ้ย ซ้ำปูมือปูมือนี่ อุ้ย ขนลุกเด้ ขนาดมาเว้ายังขนลุกอยู่
มด อย่าตัดยาวไว้เด้อ มันสิเปื่อยเด้อ
บ่ยาวไปได้ดอก สิไปดำแถวต้นขามแม่นบ่เฮ้ย
เออ
สิจูบน้ำอยู่ไสลงอะ สิจูบน้ำอยู่ไสลง จูบขึ้นมาบ่ เออ ให้ตัวแดงขึ้นมาใส่ โอ้ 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 สิพากันลกนะ พากันลงไปดำพี่น้องเอ้ย จัง
บ่เปลืองปานใดที่มัน
ได้จังเพาะกันอยู่บ่อนดำอีกเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็สิลกต่ออีกก่อน โฆษณาขี้เขียวเฮิงนะ น้องเยี่ยมสิพาดก่อนดินใส่ เอากล่องไปเก็บก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> พี่น้องเอ้ย ลกกะขึ้น บ่ได้ลงดำนาซ้ำพี่น้อง เพลนตึงๆก่อน ตัวเฮ็ดหยังเฮ้ย ตัวเฮ็ดหยังสู่เองกินอะเฮ้ย
ฮ้อนพี่น้อง
เที่ยงแล้วพี่น้อง เฮาว่าเขาจะเอาเห็ดมาขายให้พี่น้อง น้องนัด 50,000 พี่น้อง แล้วก็เพิ่นเอาให้ตัวนี้นะ สาวนัดนะ น้องนัดนั่นแหละพี่น้อง น้องสาวอิสนีป่า เฮาสิเมือให้เฒ่าแม่ ลอกล้างไว้ถ่า เฮาสิไปหาต่อพี่น้อง
เอา
<laughs> สิขึ้น สิแล่นขึ้นจากโลกาบ่าวบอย แล่นไปแล่นมาย้อนเห็ดนี่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เวียกได้งานนำเห็ดนี่ เนี่ยพี่น้อง 50,000 มีแต่ดอกจุ้ย สะคอนผีมด้วย ตีมด้วย
นี่สิเป็นแถมผักติ้วมาให้แกง
แม่น คือบ่เก็บไปตู้นำเนาะ
งามงาม
เด้พี่น้อง
จ๋า อันนี้สิมีแต่เห็ดละโงกขาว
เห็ดละโงกขาวพี่น้อง มีแต่ดอก ไข่ก็มี
กำลังจุ่ม
นี่ไข่ก็มี
มันทั้งก็ออกนะเจ๊ บ่ทันมีดอกบานซ้ำ
เออ แล้วยังว่าคัก แล้วยังว่า เฮาสิปาอันตะกร้าบ่าวบอยไปก่อนบาดนี่ จักสิเอาภายในไปว่าสิไปหานำพวกอีสนี่พู้นแหละ ที่บ้านใกล้ๆ พู้นแหละ ขี่รถจักรไปว่าซั่น <coughs> แล้วก็บ่ได้อยู่กินข้าวเพลนำบ่าวมีดอก เพราะเฮามาก็มาหว่างประมาณ 9 โมงเฮามานะพี่น้อง เพื่อเฮาขึ้นมาแต่หาเห็ดอันกับสวาพี่น้อง เห็ดปวกนั่นแหละ ย่างไปจนสิตาย คือบ้านห่างสิหว่าง เกือบตาย อุ้ย ก็ขอบใจนางนัด น้องนัดเด้อ ที่เอาเห็ดมาฝาก ตัวนี้ก็เอามาให้ ตัวนี้ของเอื้อยเพิ่น
ซื้อก็สิไปหาเอง
แม่น หลังจากซื้อก็สิไปหาเอง สอบ่ ยังว่าผีเห็ดจับไปยังว่า
เช้าบ่มีก็ไปพี่น้อง ได้เต็มถุงหูหนึ่ง
เห็ดยังไง
จักบ่มีเห็ดละโงก
เห็ดรวม
รวม ได้เห็ดปวกดอกเดียว
สิเมือปั้นข้าวอยู่เฮือนพุ้นแหละ จักกินกับหยังล่ะ มื้อเช้ากันจ้ำน้ำแกงเห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดสมปีตัวเฮาเก็บมาหั่นแหละ กะแดดแดดพุ้น สาวจ่อยก็ยังมัดกะอยู่พุ้นพี่น้อง พุ้นเด้ พุ้น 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 เห็นบ่พี่น้อง พุ้นเด้ พุ้น กับพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ช่องเจ้สายแดกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ผีเห็ดจับก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง แล่นไปแล่นมา น้องดีแท็กกะอยู่หน้าเจ๊ดำตอนนี้นะ เพราะว่าหน้าบ่าวบอยกะยังท่งนาโนน เฮาก็ว่าเฮาสิดำนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ประมาณ 2-3 มื้อพี่น้องเอ้ย พังเบิ่ง ต้องหาคนงานกับพี่น้องมาลกกามาดำซอยซั่นบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย สองเฒ่าเป่าไพ่ปูดๆ อยู่หั่นแหละ คันบ่หาคนงานไปดำซอยพี่น้องเอ้ย ค่ะ นี่แหละพี่น้อง สำบายดี